แล้วเราไม่หยุดยิ่งใหญ่แน่นอนหปีที่ผ่านมาเราไม่เคยยิงแอดห้าปีที่ผ่านมาเราไม่เคยใช้สื่อใดๆทั้งสิ้นหปีที่ผ่านมาเราซ้อมลงตลาดค่ะเพราะฉะนั้นปี66ค่ะปีนี้เราเริ่มแล้วนะคะปีนี้เราเริ่มวางเสร็จวางแผนการตลาดไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะปีนี้คูวางแผนการตลาดไว้ครบจบไว้เรียบร้อย5ปีแล้วนะ66นับไปเลยค่ะหกห7หกเจ็ดนะคะไปถึงถึงปีเจ็ดูวางแผนเสร็จการตลาดไว้หมดแล้วค่ะ เตรียมเงินไว้เจ็ดหลักแบบหนาๆแน่นๆนะคะแน่นๆหนาๆสำหรับทำการตลาดทุกรูปแบบเตรียมนะคะในสิ่งที่เราคิดว่าเราจะทำการตลาดแบบไหนเล่นอะไรบ้างโปรอะไรกระหึ่มอะไรคนที่มาขายกับเราจะได้อะไรมันต้องโตกว่าเดิมทุกคนจากนี้ไปนะคะครูตั้งเสร็จการตลาดนะคะให้ทุกคนแบบว่า คือเราก็ทําให้เห็นแล้วนะเราก็พยายามทําให้เห็นแล้วนะว่าคนขายของกับเราของต้องไม่กองครูไม่เคยปล่อยมือค่ะทุกคนครูไม่เคยปล่อยมือใครเลยนะคะนอกจากคนที่ปล่อยมือครูไปเองครูก็ไม่เคยหลังไว้บางครั้งอะเราไม่ได้ทําแค่ตัวเราถ้าครัวทาเพื่อตัวครูคนเดียวหรือครอบครัวครัวครูหยุดแล้วค่ะเอาจริงครูมีหลายร้อยร้านครูหยุดละเพราะฉะนั้นครูก็เลยอยากให้ทุกคนรู้่ค่ะว่าบางทีอะค่ะการรวยของเราอะค่ะหรือการมั่งคั่งมั่งมีของเราอะค่ะ มันก็เพื่อแบ่งปันเพราะวันนี้เราหยุดก็ได้เพราะหยุดเราก็ไม่ต้องมีการลงทุนอีกแค่เรานั่งอ่าน้องที่ดูแลหุ้นให้ครูอะค่ะนะคะ,ะ,คะเขาเป็นเขาดูแลแบบกองทุนเลยนะคะเขาแบบว่าแบบตำแหน่งใหญ่มากอะคะ่ะเขายังบอกเลยว่าคือถ้าหนูเป็นพี่พอรอห,หนูไม่ทํางานแล้วเขาพูดเองเลยนะคะถ้าหนูเป็นพี่พรหนูไม่ทํางานละครูเป็นเจ้าของแบรนด์ครูต้องดูแลคนในแบรนด์ของครูะคะ่ะให้เขาอยู่สุขสบายให้เขาหมดหนี้ได้จริงให้เขามีเงิน นี่คือสิ่งที่ไม่ได้เป็นภาระแต่มันคือความสุขที่ครูสร้างมันได้้ยคะเพราะฉะนั้นฝากค่ะทุกคนเราจะสู้ไปด้วยกันเราจะทําไปด้วยกันเราจะมีความสุขไปด้วยกันครูไม่เก่งกว่าคุณคุณก็ไม่ได้เก่งกว่าครูเราทุกคนมีความเก่งคนละด้านเอาความเก่งของพวกเรามารวมตัวกันค่ะแล้วพาผู้คนไปสําเร็จกับเราแบรนโนบักา้าครูบอกคุณตรงนี้เลยนะคะสําหรับคนทุกคนที่เข้ามาใหม่แบรนดโนบักา้าไม่ได้มาฉาบฉวยไม่ได้เป็นสินค้ากระแส นะคะไม่ได้เป็นสินค้าที่จะมาแล้วฉาบฉวยเพราะฉะนั้นครูสร้างแบรนด์ลูกปาก้ามาจากเรื่องจริงทั้งนั้นครูไม่กล้าโกหกคุณครูไม่กล้าทําอะไรไม่ดีเพราะชีวิตครูอ่ะไม่ได้เหลือเยอะนะคะครูอ่ะจะสร้างความดีแล้วเอาความดีอ่ะไปบนสวรรค์ด้วย